สวัสดีครับ รถเก๋งประหยัดน้ำมันอีกรุ่นที่น่าใช้ครับผ่อน 6,000 ดอกเบี้ย 2.79 โคตรประหยัดนะครับ และก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถสำหรับออกรถในเดือนนี้ขอให้ดูคลิปอันเป็นหลัก ขอให้เห็นผู้ชายคนนี้เป็นหลัก ขอให้เห็นปฏิพัทธ์ออโต้ในออนไลน์เป็นหลัก จองร้อยเดียว แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ แนะนำรถเข้าใหม่ครับ TOYOTA YARIS ตัว Minor Change ล่าสุด ต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือตัวโฉมล่าสุดนะครับ มันกลายเป็นอะไรที่เราค่อนข้างจะเก็บมาคิดหลายอย่างว่า เฮ้ย นี่คือยาริสเหรอ body รถยาวใหญ่แบบนี้นี่คือยาริสใช่หรือไม่ นี่คือรถอีโก้คาร์ถูกต้องใช่หรือไม่ มันมีการเอาจุดข้อเสียของรุ่นก่อนหน้านี้ ATIV ข้อเสียของรุ่นก่อนหน้านี้ มาประยุกต์ใช้และทำให้ตลาดในประเทศไทยที่เป็นตัวรถ Segment A หรือรถ Eco Car เป็นการแข่งขันที่สูงมากในอีกหนึ่งครั้ง กล้าพูดได้เลยครับว่าสำหรับในปัจจุบันจะมีคนถามหาตัวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ แน่นอนว่าเรามีทั้งตัว 18 19 เรามีทั้งตัว 16 17 นะครับ ซึ่งมันจะเป็นเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรทั้งหมด มีทั้งแฮชแบ็ก 5 ประตู และก็จะเป็นตัวซีดาน 10 ประตู แต่ถ้าเกิดซีดานในปัจจุบันที่คนให้การสอบถามกันเยอะนั่นคือตัวโฉมนี้นะครับ คันนี้เป็นตัวรถปี 2022 ฮะ ไมล์30,000 โล warranty ศูนย์เหลือ 5 ปี 100,000 โล อย่างนี้ได้มีการบอกครับ เครดิตดีใช้เงินออกรถ 0 บาทจองร้อยเดียวฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งสำหรับคนที่ดูคลิปนี้มาเท่านั้นนะฮะ ถามว่านี่คือตัวอะไรกันแน่ นี่คือจะเป็นตัวรองท็อปนะครับ ก็คือจะเรียกว่าเป็นตัวสปอร์ต มันก็จะมีการแบ่งเกรดเนี่ยเหมือนกับตัวยาริสโฉมก่อนหน้านี้ ซึ่งจะมี Entry ซึ่งจะมีเป็นตัว Mid ซึ่งจะมีเป็นตัว Sport นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว Sport Premium อะไรประมาณนี้นะฮะ ไฟหน้านะครับสวยมากเป็นตัว LED Daytime Running Light นะฮะ คือมันไม่ได้เป็นตัวโปรเจคเตอร์เหมือนก่อนหน้านี้ที่เราเคยเห็นกันไป ส่วนใหญ่มันจะมีการปรับลักษณะของไฟหน้าเนี่ยเป็น LED เกือบทั้งหมด แต่ลักษณะของโปรเจคเตอร์ที่มันมีก่อนหน้านี้ในปัจจุบันตอนนี้คือมันไม่มีแล้ว จะเป็นทรงลักษณะสี่เหลี่ยม หรือว่าเป็นตัวคล้ายๆกับไฟหน้าคริสตัลนะฮะ อันนี้คุณผู้ชมน่าจะสังเกตเห็นได้นะครับ มาดูเครื่องยนต์กันนิดนึงฮะ 1.2 ลิตรเนี่ยกับตัวเครื่อง body ใหญ่ขนาดนี้ ถือว่าเป็นการ ปรับนะครับ ตัวแรงม้าแรงบิดมีแบบเล็กๆ น้อยๆ กับตัวเกียร์ออโต้ CVT ถ้าเกิดอย่าง 1.2 ลิตรของในค่าย Toyota จะเป็นในรหัส 3NR นะครับ ถ้าเกิดเป็น 1.5 ก็จะเป็น 2NR เพราะว่าอย่างพวกนี้เนี่ย คือมันจะเป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT แล้วก็ตัวเครื่องยนต์สามารถรองรับเชื้อเพลิง E85 ได้ แผ่นพงแผ่นเพจนะครับ ทุกอย่างมีการออกแบบปรับเปลี่ยนในจุดตำแหน่งต่างๆ ใหม่ ก็ถือว่าเป็นความแปลกใหม่ที่เราได้สัมผัสกันในปีนี้นะครับ ต้องขอบอกแบบนี้ไว้เลย จริงๆเนี่ยมือสองมันก็มีออกมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่เราอาจจะได้มานานหรือช้ากว่าที่อื่น เพราะว่าอะไรหนึ่งนั่นคือตัวราคา ถ้าเกิดมันไล่เลี่ยหรือว่าเจียนกับป้ายแดงเยอะเกินไป มันก็จะเป็นตัวเลือกที่เลือกค่อนข้างที่จะลำบาก 2 นั่นคือตัวสภาพ 3 นั่นคือรถมีการตรวจสอบประวัติศูนย์ อันนี้คือความมั่นใจในการซื้อสินค้าชิ้นใหญ่อย่างแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดอย่างได้มาช้ากว่าที่อื่น แต่ได้ดีกว่าที่อื่น อันเลือกดีกว่าที่อื่นนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีการรับประกันเครื่องเกียร์ 6 เดือน 10,000 กิโล และก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระบบไฟ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ service ทุกอย่างอันดูให้รายละเอียดครบหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แบตเตอรี่กรองอากาศนะครับ อันเช็คให้หมด แล้วก็ตัวระบบไฟ รถเนี่ยถึงมันจะมีตัวขุมกำลังในการขับเคลื่อนก็จริง แต่ถ้าเกิดระบบไฟไม่ได้มีการ set up หรือว่าไม่ได้มีการ run รถก็ไม่สามารถใช้งานได้อยู่ดี ถูกต้องใช่ไหมครับ คราวนี้เนี่ยดูตัวด้านข้างกันบ้าง ตรงเนี้ยคือมันเด่นเลยว่า เฮ้ย นี่แม่งคืออัลติส นี่มันคืออัลติสนี่มันไม่ใช่ยาริส ถูกต้องไหมฮะ เพราะว่ารถเนี่ยลักษณะ ถ้าเกิดอย่างเป็น ATIV ตัวโฉมก่อนหน้านี้คือมันจะอยู่ในช่วงประมาณนี้นะ ถ้าเกิดหลังจากที่เราดูด้วยสายตาเปล่า มันจะอยู่ในช่วงลักษณะประมาณนี้ แต่พอมาเป็นตัวโฉมนี้ปุ๊บ โอ้โห คือมันยาวมาก มันยาวกว่าอัลติส18 19 อีกนะฮะ เพราะนั้นโอ้โหตัวนี้แม่งทำมาได้ดีนะครับ แล้วก็อย่างคือราคามันจับต้องได้ง่าย กับตัวรถปี 22 เนี่ย ราคาไม่เกินสัก 600,000 เนี่ยนะครับ แล้วเราได้อะไรบ้าง หรือว่าอาจจะประหยัดกว่าออกห้างป้ายแดงมาประมาณสัก190,000 180,000แล้วก็ไม่ต้องดาวน์ นี่ครับ นี่คือตัวนี้ แล้วดูล้อแม็กนะฮะทำออกมาสวยมากลายนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวขอบ 15 ยางติดรถมาก็จะเป็นโยโคฮาม่านะครับ แล้วก็มีโลโก้แปะด้านข้างเป็นครบรอบ 60 ปีโตโยต้านะฮะ บางคนอาจจะแปะบางคนอาจจะไม่ได้แปะ แต่อีกหนึ่งจุดที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนนั่นคือตัวระบบเบรกครับ ซึ่งสำหรับด้านหน้าเนี่ยคือมันยังเป็น disc เหมือนอย่างที่เราเคยดูกันไปก่อนหน้านี้ แต่ข้างหลังเนี่ยจริงๆควรที่จะเป็น disc แต่ตัวนี้ก็คือจะเป็นหน้า disc หลังดรัมนะฮะ ฟงฟิล์มติดให้มาจากป้ายแดงแล้วเรียบร้อย ไม่ต้องไปกังวลอะไรกับมันเยอะมาก แต่ถ้าเกิดอย่างภายในเนี่ยนี่ถือว่าโอเคฮะ มันเป็น gen ใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่ และก็ตัวรถแบบ สรีระนะครับในการขับขี่ใหม่ๆ มันมีการออกแบบมาอย่างนี้เลยครับ อาจจะไม่ได้ดูแบบพลุงพลังอะไรเยอะมาก แต่ฟังก์ชันในการใช้งานถือว่าครบถ้วน จอทัชสกรีนตรงนี้ก็จะมี Android Auto มีเป็น Apple CarPlay แต่ถ้าเกิดอย่างของ Toyota นะครับ เราก็จะทราบกันดีว่าส่วนใหญ่การเชื่อมต่อตัว 2 ระบบตรงนี้ ต้องมีการเสียบสาย USB ไม่ว่าจะเป็น Type C หรือว่า Type A นะครับ แต่ระบบความปลอดภัยไม่ได้ทิ้งเอาออกไป นั่นคือเท่ากับว่า Airbag จะมีให้ด้วยกันถึง 7 ใบนะฮะ เกียร์ออโต้เนี่ยมันจะมีบวกลบให้change เล่นแบบ manual ด้วยนะครับ แล้วก็แอร์จะเป็นแบบปรับออโต้ Engine Start พวงมาลัย multifunction นะฮะ อันนี้ถือว่าครบทั้งหมดนะครับ กว้างมากนะ เมื่อกี้อาจจะเห็นแล้วองศาในการเปิดประตู คราวนี้ดูตัวตอนหลังกันบ้างครับ แต่เบาะเนี่ยมันให้มาเป็นตัวเบาะผ้านะสำหรับตัวสปอร์ตเนี่ย หรือว่าเป็นตัวรองท็อปเนี่ยควรที่จะเป็นผ้ากึ่งหนังก็กำลังดีนะครับ หรือว่าจะเป็นหนังล้วนไปเลยก็น่าจะดีกว่านี้ แต่เราก็เข้าใจในการประหยัดงบประมาณโตโยต้าตรงนี้ถือว่ามันเป็นข้อเสียอย่างหนึ่ง พวกแบบอย่างของ 5 บาท 10 บาทเนี่ยคือมันจะมีการตัดทั้งหมด ซึ่งถ้าเกิดมองกับตัวรถนะฮะในรุ่นใหม่ๆ แบบนี้มันไม่ควรที่จะมีการตัดออกไปเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ตรงนี้เราก็ไม่สามารถที่จะไปจูงใจหรือว่าบังคับในการผลิตของผู้บริหารยานยนต์ของโตโยต้าได้ แต่เราสามารถรีดเค้นสินค้าที่เขามีการผลิตออกมาให้กับผู้บริโภคได้รับฟังและรับทราบกันได้นะครับ คราวนี้ดูด้านท้ายนิดนึงโอ้โหไฟท้ายสวยนะ LED นะครับโลโก้ก็จะมีการเปลี่ยนฟอนต์นิดนึง แล้วก็ย้ายตำแหน่งนะครับ แล้วก็สำหรับตัว ทะเบียน เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัวกรุงเทพให้ อยากให้รถมันดูใหญ่กว่านี้ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะทำอะไรล่ะ ถ้าเกิดอยากให้ Yaris ATIV คันนี้มันใหญ่ขึ้นกว่าที่เราดูอยู่ตอนนี้ สเกิร์ตรอบคัน ใส่เป็นตัว wing หลังแบบ ducktail เนี่ยหูสวยจบเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่ด้านในเป็นยังไงบ้าง อันนี้จะเป็นตัวปุ่มกดนะฮะ มันก็คือ manual แหละ แต่ก็เปลี่ยนมาเป็นแบบปุ่มกดแล้ว นี่ดูด้านใต้ เก็บของน่าจะมีสักประมาณ2ชั้น อ๋อ ตรงนู้น นี่คืออะไรฮะ ที่ปะยางอะไรสำรองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอีกเก๊ะหนึ่งก็จะแบ่งออกมาเป็น 3 ช่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวยางอะไหล่สำรองไม่มีแล้ว มันจะเป็นแค่ที่ปะยางฉุกเฉินนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือก็อยู่ตรงนั้นทั้งหมด แต่ดูพื้นที่ด้านในนะฮะ คือแม่งแบบกว้างมากนะครับ อันอยู่ได้2คนเนี่ยสบายๆเลยนะ ถ้าเกิดตรงนี้แม่งมีแอร์เป่ามาถึงด้วยนะ โอ้โห นอนได้เลยอะสบายๆเลยอะนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตอาจจะมีการไปทดลองขับเจ้ายาริสตัวนี้ดู เพราะว่าระหว่างตัวเก่าเนี่ยอันเคยขับมาแล้วอันมีการลองทดสอบช่วงล่างในความเร็วที่อยู่ประมาณ100ถึง120 กิโลเมตรตอนเวลาขึ้นคอสะพาน แต่เป็นคอสะพานเล็กนะฮะ อันนี้คืออันสามารถพูดเกริ่นไว้ก่อน แต่เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับ เราจะ fix เราจะโฟกัส เราจะเน้น เราจะเอาจุดเป้าหมายสำหรับตัวยาริสในคลิปนี้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นนะฮะ คันนี้ปี 22 ไมล์ 30,000 ตัวสปอร์ต 1.23 NR ราคา 509,000 บาท ถูกกว่าป้ายแดงเป็นแสนกว่าครับ และก็ไม่ต้องดาวน์ 15% 20% 30% ไม่ต้องรอรถ 3 เดือน เรามีรถให้เลย และสีนี้ขาวสวยขาวจั๊วนะฮะ คราวนี้เนี่ย มันไม่ได้เด่นแค่นี้ครับ รถมันมีคุณภาพแล้วมันไม่พอ มันต้องมีโปรมาอัด มากระแทกมายัดเยียด ให้สำหรับคนที่จะมาซื้อยาริสคันนี้ด้วย ดูคลิปมันมา จองแค่ 100 บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งขับฟรีอีก 90 วัน ฟรีน้ำมันเต็มถัง จัดส่งฟรีทั่วประเทศ ภาษีพรบดำเนินการให้ทั้งหมด นะฮะ ส่วนการ service ทุกอย่างอันทำให้ทั้งหมดเหมือนเดิม นี่คือในคลิปนี้นี่คือในคลิปของ TOYOTA YARIS สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังดูอันอยู่ พี่ๆที่รักและเคารพ สนใจนะฮะ add ไลน์ใต้ล่าง หรือเป็นเบอร์โทรศัพท์นะฮะ 0891104954 อยากได้ยาริสอยากเป็นเจ้าของยาริสอยากมียาริสโทรหาอัน ทุกจังหวัดออกยาริสกันได้แน่นอน และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ